สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นางบ้านเช่าเชียงใหม่นะคะ วันนี้พี่นางจะพามาดูบ้านชั้นเดียว อยู่แถวโซนสารภีค่ะ จะอยู่ในหมู่บ้าน น้ำผึ้งเลควิวค่ะ โซนสารภีอยู่ใกล้สำนักงานที่ดินสารภีนะคะ แล้วเข้ามาดูในตัวบ้านเลยค่ะ อันนี้ส่วนหน้าบ้าน นะคะ ส่วนหน้าบ้านจะจอดรถได้2 คันค่ะ จอดรถได้อย่างสบายนะคะ2 คัน ตรงนี้ก็มีประตูเหล็กให้เลื่อนได้นะคะ เลื่อน ถ้าเรามีเด็กก็คือปิดประตูรั้ว เด็กเล่นได้สบายเลยนะคะ เราเข้ามาดูในตัวบ้านเลยค่ะ ส่วนในตัวบ้านนะคะ เข้ามาจะเจอห้อง โถงหรือห้องรับแขกค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสายเคเบิลสาย ไอ้ Wi-Fi อะไรเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเราก็ ต่อเน็ตต่ออะไรเข้ามาได้ทันทีเลยค่ะ เข้ามาตรงซ้ายมือก็จะเจอห้องนอนห้องแรกค่ะ ห้องนอนห้องแรกจะมีแอร์นะคะ มีแอร์ห้องนอนกว้างดี ต่อมาห้องที่สองค่ะ ห้องที่สองก็ มีแอร์เช่นเดียวกัน บ้านดูเรียบร้อยสะอาดค่ะ
กว้างเท่าไหร่ กว้างก็ประมาณ3คูณ
ประมาณ3 คูณ
3คูณ3 ไหม
3 คูณ 3 เมตรได้เนาะ
ใช่
ค่ะ ถัดมาก็มาดูห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ขวามือค่ะ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวเข้ามาก็จะมีที่ดูดอากาศให้อย่างดีนะคะ จะไม่อับค่ะ ห้องครัวก็กว้างขวางมีซิงค์ล้างถ้วยให้ ตรงนี้เราก็สามารถเอาเตาแก๊สมาวางได้นะคะ กว้างประมาณ2 คูณ 7 เมตรได้เนาะ
7 เมตรใช่
โอเค เราเข้ามาดูในตัวบ้านอีกทีนะคะ อันนี้ก็หน้าบ้านค่ะ อยู่หน้าบ้าน จอดรถได้2คันอย่างสบายนะคะ ตรงนี้ จะเข้าตัวเมืองก็ประมาณ ไม่ถึง10 นาทีเนาะ ค่ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่นางจะทิ้งเบอร์โทรให้ข้างล่างติดต่อสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ